นี่ ไอ้สิบ
ครับ
เมื่อวานมึงไม่ได้กินยาเข้าไปนี่
ยาอะไรเหรอครับ
ก็ ไวอาก้าไง
ไวอาก้า ไวอาก้าอะไรเหรอครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นงงเลย ก็ที่มึงบอกร้อนๆเมื่อคืนน่ะ
ก็ผมร้อนจริงๆนี่ครับ
เฮ้ย ทำไมทำงี้วะ กูอุตส่าห์เป็นห่วง
แต่ผมดีใจนะที่จีนเป็นห่วงผมขนาดนี้
นี่ มึงแกล้งกูเหรอ
ผมเปล่าแกล้งคุณจีนจริงๆนะครับ
ยิ้มอะไร กูต่อยให้หรอก
ขอเจ็บๆนะครับผมอยากโดนจีนต่อย
มึงนี่แม่ง
เบาๆสิครับ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินหมด ผมไปหน้าเซตก่อนนะครับ